สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มไลท์อิโมจิไลท์โฟตใน Facebook กันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า m m k m m k t h หรือก,กดผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ไปได้เลยนะคะนะเว็บไซต์ C m k e m m k t h จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มความดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนเพิ่มรีวิวและบริการอืน่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter ร e l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะเป็นบริการออนไลน์ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพ,เพื่อนๆท่านใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมารถกดสมัครเข้าใช้งานกัน,กนได ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรัดผ่านยืนยันทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติ๊กสมัครกับเขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านล,ลิงก์ Google ได้ง่งายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆได้นะคะที่เคยเล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะสามารถเลือกสัรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะกดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนนี้ก็จะเลือกเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook เ,เลยนะคะกดไปตรง Facebook เ,เลยค่ะมวดหมู่ตรงนี้เลือกเป็นบริการของ l i ฟ์โพสอิโมจินะคะบริการตรงนี้ก็มีอยู่หลากหลายหลายอิโมจินะคะเลือกเป็นรูปลักษณ์ด้านบนสุดนะคะ มาที่ไปตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้ค่ะเป็นารายละเอียดของเอเดอ์ของเพื่อนเองนะคะลิงตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะจากคุ์ที่ต้องการจะใช้บริการก็ต้องเวลากั่เข้ามานะคะตัวนี้ต้องภาสาทารนะด้วยทุกครั้งนะคะเงินยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะขั้นต่ําอยู่ที่30ใส่ไป30สบค่ะกดส่งได้เลยนะคะระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วก็ในไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสังร่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสังร่งซื้อไปแล้วจะอยู่ใน,นนี้กันทั้งหมดเลยค่ะด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะห่ะเพื่อนเ่นนานใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไรไม่ขึ้นสามารถทําเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แ d m i n ตละะอดยี่สดบสชั่วโมงเลยนะคะสถานะตอนนี้รอดําเนินการกันอยู่ค่ะรอกันสักครู่หนึ่งค่ะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน q ิ c o โค้ดเออนเงินแบบสลิปอังเปอรเลตชิ คริปโตสามารถตําเงินกันไปได้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะมาดูบริการนะคะบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูรายละเอียดทั้งด้ขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะกดตรงตรงูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะอะ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคับสั่งสือ้อใดที่หน้านี้กันเลยนะคะ ่ะดูแนะนำเพื่อนกันนะคะแนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเซกันเลยค่ะมาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะมีช่องทางปัญหา เรือกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตอนนี้กลับไปดูที่ตอนนี้ยอดอีเวนีรักก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะค่ะเพื่อนเท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์้ดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ k e m k t h t นะคะ